สวัสดีครับ พบกับแอดมินแทนนะครับผม กับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้วันพุธที่ 28 ธันวาคมนะครับ เข้าดาวกันไป เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน 3 วันนะครับ สำหรับปี 2565 ก็จะหมดลงนะครับ สำหรับ <coughs> แทนเองก็ลงต่อครับ หวยลาวรวมวันนี้เด่นนะครับ 2 3 ครับ มากับ 5 4 0 1 นะครับ 2 มา 2 3 ครับ 2 5 2 4 2 0 2 1 3 มานะครับ 35 ครับ 34 30 31 หลักร้อย 4 ครับ 4 2 3 นะครับ 4 2 5 4 2 4 4 2 0 ครับ 4 2 1 4 3 5 4 3 4 4 3 0 ครับ 4 3 1 เน้นไปที่นะครับ 2 3 2 5 นะครับ 35 4 2 3 ครับ 425 แล้วก็ 435 สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันพุธที่ 28 เนาะ วันนี้มีลาวพัฒนาด้วย ก็เอาเป็นว่าใครชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่าน เยอะก็ไม่ต้องตามเนาะ เอาไปหาคนที่อาจารย์ที่วางน้อยๆ นะครับ นักคำนวณที่วางน้อยๆ เนาะ อันนี้ถามว่าเยอะไหม ถ้าไปเน้นเอา 3 ชุดตรงนั้น ถามว่าเยอะไหม ถ้าจะเอาชุดเดียวเนาะ ก็นั่งมโนไปนะครับ